สวัสดีค่ะท่านผู้ชมอยู่กับ PPB Channel ค่ะ วันนี้ขอนำภาพความประทับใจเมื่อได้รับชม เป็นภาพความสัมพันธ์ความผูกพันระหว่างควาญช้างอูปุ้ย ชาว Sri Lanka กับช้างพลายศักดิ์สุรินทร์พลายศักดิ์สุรินทร์ซึ่งปกติกำลังยืนพักผ่อนเล่นทราย กินหญ้าชมธรรมชาติอยู่ณจุดกักกันโรค เมื่อควานเข้าไปใกล้พูดคุยด้วย ช้างพลายก็ส่งเสียงตอบรับ เมื่อควานอูปุ้ยเดินหันหลังออกมา ช้างพลายศักดิ์สุรินทร์ก็ขยับตัวจะมองตาม และส่งเสียงเชิญชมความผูกพันที่อบอุ่น ซึ่งควานและช้างมีต่อกันค่ะ
ทำกาแฟกันไหม